เคลียร์ให้ชัด สี่ ความเชื่อผิดๆนะคะ เกี่ยวกับการประกันชีวิตนะคะ คนส่วนใหญ่นะคะ เดือนก็ยังเชื่ออยู่นะคะว่าก็มีความเชื่อนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการทำประกันชีวิตอยู่นั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าความเชื่อเหล่านั้นนะคะมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งก็คือว่าอายุอย่างน้อยไม่มีภาระทางครอบครัวนะคะ ไม่จำเป็นนะคะต้องซื้อประกันชีวิต เพราะคิดว่าซื้อไปแล้วไม่คุ้มนั่นเองนะคะ แม้ว่าตัวเรานะคะไม่มีภาระจากทางบ้านใช่ไหมคะ แต่ใครจะรู้นะคะว่าในอนาคตข้างหน้านะคะ หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะคะ เราก็จะสามารถเป็นภาระให้กับครอบครัวและตัวเราเองได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการที่เราจะทำประกันชีวิตตั้งแต่อายุเรายังน้อยนะคะ มันก็เป็นผลดีกับตัวเรานะคะ ในเรื่องทุนคุ้มครองแล้วก็เบี้ยประกันด้วยนะคะ ยิ่งอายุน้อยนะคะ เบี้ยประกันก็ยิ่งจะถูกนะคะ แล้วก็ความคุ้มครองชีวิตก็สูงขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราตัดสินใจไปซื้อในช่วงที่อายุเยอะใช่ไหมคะ เบี้ยก็ต้องสูงนะคะ ความคุ้มครองชีวิตเราก็ต้องน้อยลงไปนั่นเองนะคะ สองก็คือว่าไม่ต้องทำประกันมานานหรอกนะคะ เพราะว่าเกษียณไปแล้วนะคะ ก็มีลูกหลานดูแลอยู่นั่นเองนะคะ คุณคิดเหรอคะว่าลูกหลานเรานะคะ จะมีเวลามาดูแลเราได้ทุกตลอดหรือตลอดเวลานั่นเองนะคะ บางทีนะคะเขาอาจจะยุ่งเรื่องงานไม่มีเวลาดูแลเราก็ได้ แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าว่าหากเรานะคะ วางแผนเกษียณไว้นะคะ พอเราเกษียณไปปุ๊บเรามีเงินมาใช้เองนะคะ เราจะไม่อุ่นใจสบายใจกว่านะคะ ที่จะรอให้ลูกหลานเรานะคะ ซึ่งเขาทำงานอยู่ไม่ค่อยมีเวลามาดูแลเราเท่าที่ควรนั่นเองนะคะสามก็คือว่าประกันสวัสดิการนะคะ ที่ได้ทำจากบริษัทนะคะ เพียงพอแล้ว คุณอย่าลืมนะคะว่าเรานะคะเกษียณตอนอายุ ห้าสิบห้า หรือ หกสิบ ปีใช่ไหมคะ สิ้นสุดการเป็นพนักงานบริษัทแล้วนะคะ ประกันความคุ้มครองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหรือว่าอะไรนะคะ ก็สิ้นสุดไปด้วย และถึงตอนนั้นนะคะ เราอยากซื้อประกันสุขภาพนะคะ เบี้ยค่อนข้างที่จะสูงขึ้นบางทีนะคะ อาจมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเราด้วยนะคะ อาจจะทำให้บริษัทนะคะ เขาอาจจะไม่รองรับนะคะ เกี่ยวกับประกันสุขภาพของคุณก็ได้นะคะ สี่ก็คือว่า ทำประกันนะคะ อย่าเลือกเฉพาะชำระเบี้ยสั้นๆนะคะ เอาไว้ลดหย่อนภาษีเท่านั้นเองนะคะ ในการที่เราจะเลือกซื้อประกันนะคะ เราต้องดูวัตถุประสงค์ของเราก่อนนะคะว่าเราต้องการส่วนไหน เราต้องการไว้ลดหย่อนภาษีนะคะ เบี้ยประกันชำระยาวๆ ก็สามารถลดหย่อนภาษีได้จนถึงอายุ หกสิบ นั่นเองนะคะ เราต้องดูด้วยว่าประกันที่เราทำนะคะ ให้ประโยชน์อะไรกับเราได้มากที่สุดนะคะ เก็บเงินเราได้ไหมนะคะ เพื่อว่าอะไร เพื่อว่าเมื่อเราส่งครบสัญญาแล้วนะคะ เราจะได้รับประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือว่าเคลียร์ให้ชัดเลยนะคะ กับสี่ความเชื่อผิดๆนะคะ เกี่ยวกับการประกันชีวิตนะคะ